สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมคะเวลาสสหญิงทำหน้าที่ในรัฐสภาก็มักจะถูกจับตามองหลากหลายแง่มุม ซึ่งการทำหน้าที่และมุมมองที่ผู้คนมองต่อสสหญิงก็อาจจะแตกต่างจากสสผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐสภาที่ไหนในโลกค่ะและขณะนี้กำลังเป็นกรณีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางก็คือสสที่ชื่อสเตลล่าคริสซี่จากพรรคเลเบอร์มีจดหมายเตือนจากรัฐสภาอังกฤษกรณีที่เธอนำลูกเข้าไปในสภานะคะ ว่าไม่เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้เกิดคำถามตามมาถึงการทำหน้าที่ทางการเมืองและบทบาทความเป็นแม่ ขณะที่หลายๆประเทศก็มีข้อห้ามในเรื่องนี้แตกต่างกันออกไป คุณชลันทรโยธาสมุทรรายงานค่ะ
Serve under your chairmanship today, and can I associate myself very much with the comments that you've just made?
หลังสเตล่าคริสซี่ สสพรรคเลเบอร์
I had the honour and pleasure to spend money.
อุ้มลูกวัย สามเดือนเข้าร่วมอภิปรายในมติการส่งเสริมและควบคุมผลิตภัณฑ์
That is a personal decision. As we come up to the risks that families face are even higher.
ทางการเงินเพียงหนึ่งวัน
And my call today to the Minister, and I
เธอได้รับจดหมายเตือนจากฝ่ายพิธีการของรัฐสภาอังกฤษ อ้างถึงกฎระเบียบในรัฐสภาห้ามนำเด็กเข้าร่วมประชุม
Thank you.
สสพรรคเลเบอร์ไม่เห็นด้วย
The Minister rightly recognises the toll on the mental health counselling services
กับประกาศดังกล่าว เพราะก่อน หน้านี้เธอเคยพาลูกสองคนเข้าไปในสภาเมื่อ
for the children.
ต้องอภิปราย
They're now facing big gaps.
I, I thank the Honourable uh, Lady for her, uh, for, um, to the right Honourable Lady a few moments ago.
เรียกร้องให้มี การแก้ไขข้อกำหนด ที่เป็น อุปสรรคต่อการ สร้างการเมืองที่เป็นมิตรกับ
And the irony of this being called by the shadow front bench.
ครอบครัว
Thank you, Mister Deputy Speaker.
ก่อนหน้านี้รัฐสภา อังกฤษ
We all recognise that this is a difficult issue for many and that there are strongly held views on all sides.
อนุญาตให้สสแม่ลูก อ่อน สามารถ ให้นมในรัฐสภา ได้
The Honourable Lady makes an important point, and uh, you know, I recognise that along with thanking
พร้อมทางเลือกให้มี การลงมติแทนหาก ต้อง ดูแลลูก แต่ข้อกำหนดดังกล่าวถูก
Come forward who had a fatal fetal abnormality, and at the moment there is no provision to support.
วิจารณ์ว่าไม่เอื้อต่อ บทบาทผู้แทนราษฎร ที่ต้องออกเสียง
That uh, my officials will have heard the example that he's just given.
แสดง มติ และหลายครั้งไม่สามารถ กำหนดเวลาได้ชัดเจน
Uh, but you know, the, the message is clear. You know, the best place for children.
อีกด้าน กระแสต่อต้านและไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องของสเตล่าคริสซี่เกิดขึ้นเป็นวงกว้าง สสขั้วตรงข้ามและสื่อบางสำนัก วิจารณ์ว่าเธอเรียกร้องความสนใจ ตั้งคำถามเสียดสีว่าทำไมต้องทำตัวพิเศษ ทั้งๆที่มีทางเลือกอื่น การไม่อนุญาตให้สสนำลูกเข้าไปในสภาหรือให้นม เกิดขึ้นในหลายประเทศก่อนหน้านี้ สสเดนมาร์กสองคนเคยถูกเชิญออกจากสภา พร้อมถ้อยคำที่ว่าไม่เป็นที่ต้องการ หลังพาลูกเข้าร่วมอภิปราย
Let me, let me finish my motion. Let me finish my motion.
ในสภา แห่งนี้มีคนแปลกหน้า
Speaker, all of us have children.
และไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
So, Speaker, this house, there is a stranger,
นี่เป็นการดูถูกสภา
and it has never happened.
แห่งนี้
To the attention of the Speaker
ผู้นำเสียงข้างมากในสภาเคนยากล่าวถึงลูกของซูไลกาฮัสซัน
that I, I as a
สสหญิง ที่เธอต้องนำมาร่วมประชุม เพราะมีเหตุฉุกเฉิน ท้ายที่สุด เธอถูกเชิญออกจากที่ประชุม
I've tried really hard not to come with a baby, but today I had an emergency. So what was I supposed to do? Miss Parliament and miss my duties just because for a baby. So that's why I just came with her. I knew that I'd stay here for a while, and then later when my situation is better, I could. But if there was a room, a creche or a nursery here, I'd be able to then put my, my baby.
แต่สำหรับอีกหลายประเทศ อย่างสภายุโรป สภาออสเตรเลีย สภานิวซีแลนด์ การนำลูกเล็กๆเข้าร่วมประชุมไม่ใช่ภาพที่แปลกใหม่
The numbers to them.
เลยไปถึงการป้อนนม ทั้งนมขวดและการให้นมระหว่างแถลงมติ
Hæstvirtur forseti.
กลายเป็นเรื่อง ธรรมดาและได้รับ
Ég vil bara taka fram að við erum hér ekki að gera breytingar á því ákvæði fjallar um örugg ríki.
การยอมรับ หลายประเทศพยายามสร้างสภาให้เหมาะกับครอบครัว อย่างสภาของนิวซีแลนด์ที่มีสนามเด็กเล่นเปิดให้คนทั่วไป เพื่อสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ โดยเชื่อว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้แม่และพ่อที่ต้องเลี้ยงลูก โดยไม่ถูกกีดกันจากการทำหน้าที่ สัปปายะสภาสถาน สภาใหม่ของไทยมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สี่แสน ตารางเมตร ประธานคณะกรรมาธิการกิจการเด็ก เยาวชน สตรี ผู้สูงอายุ ผู้พิการ กลุ่มชาติพันธุ์และผู้มีความหลากหลายทางเพศ ระบุว่าไม่มีห้องให้นม หรือห้องเลี้ยงเด็ก ขณะที่สภาไม่ได้รับรองเฉพาะสส แต่รวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวนมาก
ลงลึกถึงเรื่องนี้ไม่มีค่ะแต่ถ้ามุมมองว่าอยากให้มีไหมอยากให้มีณปัจจุบันนี้เราเดินห้องประชุมกรรมาธิการกว้างเดินเห็นเด็กวิ่งลูกของ เจ้าหน้าที่ สภาเรามา เอาล่ะบางคนอาจจะมองว่าเด็กมันซน ก็ไม่จัดที่จัดทางให้เขาแต่ด้วยภาวะที่เขาต้องมาทำงาน แล้วเรื่องโควิดมาแบบนี้เนี่ย เขาไม่มีใครดูแล เขาจำเป็นต้องเอามาด้วยแต่ถามว่าบางคนจะรำคาญ แน่นอนเพราะเด็กมันโซนห้ามเขาไม่ได้แต่ถ้าจัดที่จัดทางให้เด็กเขาอยู่เป็นที่เป็นทางมีห้อง มีอะไรให้ กิจกรรมสันทนาการให้เด็กเนี่ยมันเป็นภาพที่ดีที่สวยงามด้วยเพราะว่าสภาเราใหญ่จริงๆ
มีคำกล่าวว่าการออกแบบอาคารรัฐสภา สะท้อนระบบการเมืองของแต่ละประเทศได้เป็นอย่างดี ขณะที่ระบบสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ แม้จะเป็นส่วนน้อย แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสะท้อนแนวนโยบาย และการให้ความสำคัญต่อประเด็นต่างๆในประเทศ ชลันทรโยธาสมุทร ไทย พี บี เอส รายงาน